ก็ถึงตาของอีกตัวหนึ่งแล้ว ตัวนี้หมายเลข7มา ชื่ออะไรกันไม่รู้อีกแล้ว ไม่รู้ว่าข้างๆนี่คือชื่อหรือเปล่าเพราะรู้สึกไม่คุ้นเลยน่าจะไม่เหมือนกันด้วย น่าจะชื่อแหละ มั้ง
ตัวนี้ชื่อมิยางิเรียวตะลูก
มิยางิเรียวตะ <laughs> อันนี้เป็นเหมือนพาโลเลยใช่ไม่ใช่ มันได้ยินไหม อย่างนี้มาเลย ค่อยอะไรอีกวะ ระวัง กระเป๋านักเรียนอีกอันหนึ่ง หน้าสุดอีปิกสองอัน <laughs> ฮะ ฮะ ฮะฮะ ปั๊บ ก็ อย่างที่เห็นนะคะมีทั้งหมดนี้ ก็มีอันนี้นะคะเป็นมือนะคะก็จะมีมือแบบมือแบสองอันข้าง บนล่างฮะ
มือดูแล้วโอเคป่าเลื่อนดูแล้ว
มือกำแต่ไม่มีมือกำอีกข้างหนึ่ง มีมืออย่างนี้สองข้าง แล้วก็มีนิ้วชี้เหมือนกันแล้วก็มือแบบกำไม่สนิทน่าจะมีมือสำหรับถือกระเป๋าอันนี้มือถือสักกระเป๋า แล้วก็อีกสองอันเป็นมือแบแต่แบไม่สุดมันจะมีอีกหน่อย แบไม่สุดแต่ว่ามันไม่ตรง แล้วก็ตัวก็จะเป็นอย่างนี้แต่ว่า
พูดแล้วมานี่ดูมานี่
ฮะ
เออ
เป็นตัวนี้แต่รอบนี้จะเป็นแบบกระดุมใส่ หรือว่าอ๋อเปิดได้เหมือนกัน ไม่มีซิกแพคแต่มีรอยเลอะน้ำเงินน้ำเงินด้วยตรงท้องมัน ลองดูลองดู เสื้อเลอะน้ำเงินอะไรไม่รู้น้ำเงินน้ำเงิน ไม่รู้ว่าเป็นรอยของมันอยู่แล้วหรือว่าเป็นรอยเลอะของเขานะ ถ้าเป็นรอยเลอะของเขาก็น่าจะไม่ค่อยดี ของ นี่ หน้าก็จะ ตรงผมก็จะข้างๆนี่จากตัวที่แล้วเป็นน้ำเงิน ม่วงใช่ไหมน้ำเงินเข้มๆหน่อย ส่วนแต่รอบนี้จะเป็นแบบเทาๆน้ำตาลน้ำตาลนะคะข้างบนจะเป็นน้ำตาลผมน้ำตาลแบบ มันก็จะประมาณแบบเนี้ยอัฟโฟหน่อยแต่ว่าไม่ได้อัฟโฟฟูๆขนาดนั้น ก็ยังมีแบบจัดๆข้างบนอยู่บ้าง ก็ใกล้เคียงกับอัฟโฟ นะในความคิดผมก็เป็นชุดนักเรียนเหมือนกันรองเท้าเขาเรียกรองเท้าไงนะอะไรเขาเรียกอะไรรองเท้าไง ก็ ดี ต่อไปเป็นตัวนี้เป็นหน้าแบบเหมือนโกรธๆงอนหน่อย ก็ต้องเอาผมจากอีกตัวนึงไปใส่นะฮะ ส่วนตัวนี้เป็นหน้ายิ้มแฮ่ๆต่อไปก็เป็นหน้าปกติแล้วมีหน้าแบบอ้าปากงับ นะฮะแล้วก็จะมีแบบมองซ้ายแล้วก็ทำปากแบบ แต่ไม่เยอะ แล้วก็มีหน้าเกเร มีใส่ตุ้มหูเลยใช่ไหมอันนี้ใส่ตุ้มหูข้างซ้ายทุกตัวเลย นี่ เพิ่งรู้เนี่ย แล้วก็ อ๋อนี่กระเป๋า ก็มีกระเป๋านะฮะเป็นกระเป๋านักเรียนแต่ว่าไม่รู้นะว่าใช่เปล่าแต่รู้สึกว่าใหญ่กว่าอันตะกี้เราค่อยเอามาวัดกัน ก็มีลูกบาสเหมือนกันเลยตรงนี้ก็ไว้ใส่แต่ว่า ถ้าจำไม่ผิดอ๋อนี่มีหรือว่าไม่มีไม่เห็นตอนแรก อ๋อแล้วก็จะมีอันนี้มา เดี๋ยวไม่ได้ทำนะ ปกติดี ก็เป็นไม้แบบไม้ ถูพื้นนะคะมีไม้ปกติ ไม่มีอะไรเลยไม้ปกติเลย ข้างหน้านี่เป็นแข็งๆนะอะไรไม่ได้แต่ข้างบนนี่ก็ขรุขระขรุขระ คือข้างบน ส่วนข้างล่างนี้ข้างบนมันจะแบบหลุดๆหน่อยแล้วก็เขาทำเป็นแบบผักมาให้ ต่อกันไม่ได้ด้วยแต่รูปร่างไม่รู้แน่ใจว่าต่อกันได้เปล่าแต่อาจจะได้นี่ แต่ว่าเขาไม่ให้ต่อแน่นอนอ่ะน่าจะเป็นแบบตอนหักแบบหน้าโกรธเนี่ยเข้ากับหน้าโกรธก็ปัง นะ ก็ ทำไมจะฆ่ากูตัวนั้นเนี่ย แป๊บเดียวอีกแล้วเนี่ยเราก็เอานี้ไปต่อกับอันนู้น ก็จะได้ เป็นสนามใหญ่นะฮะเดี๋ยวเอามาให้ดูอีกรอบนึง นี่เดี๋ยวเราก็เอาอันนี้ ออกมา
ไม่ต้องเอาออกมาสิลูกเราก็ต่อไปเลยสิลูก
ทำไม มันจะได้เอาต่อข้างๆกันได้ไงอีไม่เอา
ต่อไปเลยเนี่ยลูก
ที่คิดไว้ไม่ ก็ที่ตั้งมา อันนี้ทำไอ้เนี่ยสิบเมตรพื้นเลอะหมดเลยเนี่ยที่เพิ่งถูพื้นไปก็เลยโกรธก็เลยหักไม้ป้าง อาใหม่ซึ่งตัวนี้เนี่ย เพิ่งถ้าดูอ่ะนะตัวนี้จะตัวเตี้ยกว่า แล้วก็ที่เข็มขัดของทั้งสองตัวเนี่ยจะเป็นเข็มขัดจะเป็นหนังนะฮะตัวเข็มขัดผมเพิ่งสังเกตตะกี้ แล้วก็ ตัวนี้จะเล่นเป็นตัวเตี้ยสูงแค่ประมาณ170กว่าเตี้ยจริงๆแล้วก็ไม่ได้วัดกับพังไปก็เดี๋ยวลอง อย่างนี้แล้วกัน ตั้งตัวสุด สุดแล้ว จะได้ประมาณนี้ ฮังก็จะถ้าดูนะฮังจะสูงไม่ ไอ้เจ้านี่สูงกว่านิดนึง ถ้าดูแล้วจริงๆอ่ะ
แล้วออกมาตั้งเลยลูก ไอตัวทางต้องสูงกว่านะ
หรอเองทำไมรู้สึกว่าเจ้านี่สูงกว่านะที ไม่ใช่แค่ นี่ นะฮะ นี่เห็นอยู่หางสูงกว่า นี่หางสูงกว่าจริงด้วย ตรงผมมันสุดแล้วก็น่าจะประมาณตรงตาหรือไม่ก็หน้าผากของฮังเลย หางสูงมากแต่ตัวนี้ก็สูงกว่าหางเยอะมากเลย ตัวนี้170ดูก็น่าจะใช่ฮะอันนี้ก็180จริง ผมให้คะแนนเลย ให้ตัวนู9ใช่ไหมเขาที่แล้วไปแล้วคราวนี้ให้8ก็1คะแนนที่หักไปก็เหมือนจะนั่นเหมือนกันในพวกนี้แล้วก็อีก1คะแนนก็คือตรงคอนะฮะแล้วพวกนี้เป็นแบบสีตก ที่ผมบอกไป นะข้างหลังอะไรพวกนี้เอามันก็จะเป็นแบบเป็นรอยพวกนี้ตรงทั้งตรงหน้าท้องพวกนี้ก็เลยทำให้ดูไม่ค่อยสมจริง สีตก ก็เลยหักไปอีก1แต่เจ้านี่ใหม่ถ้าที่ดูแล้วไม่เห็นนะ ก็ จบคลิปเลยก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับคลิปต่อไปเป็นอะไรอีกบ๊ายบายอย่าลืมติดตามบ๊ายบายเสียหาย